ฮึบสวัสดีครับที่นี่หมอชิตครับสวัสดีปี 59 สวัสดีปีวอกด้วยนะครับแล้วก็สวัสดีปีใหม่นะครับคุณผู้ชมทุกๆคนขอให้เป็นปีที่ดีขอให้เป็นปีที่มีแต่ความสุขขอให้เป็นปีที่ทำงานน้อยแล้วก็ได้เงินเยอะส่วนช่วงปีใหม่ใครไปเที่ยวไหนกันมาบ้างหรือใครไม่ได้ไปเที่ยวไหนอยู่แต่บ้านนะครับก็มาดูรายการที่นี่หมอชิตก็ได้นะครับก็เป็นรายการที่ไปบ้านคนนู้นทีบ้านคนนี้ทีไปดูว่าบ้านแต่ละคนเป็นสไตล์ยังไงนะครับ
ยังไงอะ
มาเลยเฮีย
เนี่ยเราอยู่ไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย
อาบน้ำไง
เร็วๆเลยเร็วๆเลยมันเป็นคนสุนทรียะแกเห็นไฟเพดานไหม
ยังไงคะ เอ้ยชอบอ่ะ
นี่ไงทำเป็นเมืองทำเป็นดาวนะ
โอ้ยน่ารัก
จะต้องมีไอเนี้ยเป็นวิวแล้วเป็นวิวขาวดำแล้วก็เป็นวิวเมืองก็เลือกเมืองไว้แต่ว่าเมืองที่มาลงตัวสุดคือเมืองอันเนี้ยครับ
อ๋อ ค่ะ
นิวยอร์ก
อะไร
แต่เคยหลอกเพื่อนนะ
บอกว่า
ว่าฝั่งนู้นเป็นบางกระเจ้ามันเชื่อมันว่านี่ตึกใบหยก มันเชื่อจริงเราก็นึกว่าเอ๊ะเล่นมุกใส่เราหรือเปล่า
เลยไปในบางกระเจ้านี่แม่น้ำเจ้าพระยา
ใช่แต่เหมือนอะดูเหมือนนะ
อ๋อย โอ้เหมือนจริงเหมือนจริง
เฮ้ยสวยว่ะ
ก็
โอ้
อยากให้มันโล่งๆโปร่งๆใหญ่ๆ
เฮ้ยคุณทำเหมือนแบบโกดังอะ
อ๋อ มี
ลอฟอะไรเขาไม่รู้ไม่รู้เรื่องไม่ผมไม่รู้ศัพท์เขาอะ
ได้ ได้กลิ่นแบบนั้นมาหน่อยๆ อันนี้ผมว่าเอาดิบๆเลยพี่คือไม่ต้องมีฟงไม่ต้องมีฝ้าอะไรเงี้ยอันนี้เป็นส่วนเดียวที่เห็นความดิบของปูน
แล้วก็เป็นผนังเปลือยก่ออิฐโชว์ไว้
เก็บเอาไว้อันนี้ไม่ฉาบผนังเดียวแล้วก็หาคำที่แบบเป็นมอตโต้ของเราเอาไว้
คือ work hard
Play hard ก็คือ เราทำงานหนักแล้วเลยต้องการพักหรือว่าเที่ยวหรือว่าเล่นแบบหนักๆไปเลย
พี่ดูครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ย นี่รีบวิ่งมาก่อนรีบวิ่งมาก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำไม พี่สวัสดีครับพี่ดูสวัสดีครับ
จะรีบมาบอกพี่มากับ <coughs> น้องปุ้มเปรมสุดาแต่มันบ้าไปแล้ว
ได้ครับ จริงอ่ะ
มันแต่งอะไรไม่รู้บ้ามันเอาดอกไม้ไปไว้บนหัวพี่ขอโทษด้วย
มันนึกว่ามันมาเล่นลิเกพี่
แกบอกแม่แกว่าไม่มีอะไรมันบ้า
อ่ะ
พี่ดุงสวัสดีค่ะ
มันเพื่อนไป เปลี่ยน
น้องเปรมเองค่ะ
เฮ้ย ไอ้นี่เปลี่
แกมาสมัครเป็นคนใช้บ้านฉันหรือไงเนี่ยฮะ
ยนตลอดไม่กี่วิ
วันนี้เนี่ยหญิงเปรมมีของมาฝากพี่นะคะ
อะไรคะ
มะนาวค่ะพี่ช่วงนี้อากาศร้อนมะนาวแพงค่ะ
โอ้ลูกใหญ่ดีจังเลยอ่ะ
ครับ
ดีมากๆ
ลงทุนบ้างไหมครับอันนี้จำได้เลยฮะเป็นมะนาวที่มาจากสวนเมื่อกี้เลยฮะ
ตรงนั้นน่ะเหรอคะ
ตรงนั้นนะฮะ
มีเยอะไหม
โอ้เป็นสวนพี่
เดี๋ยวพี่ช่วยเก็บ
เอาเด็กบ้านสวนหน้าตาอาจจะดูไฮโซแต่เป็นเด็กบ้าน
ตายได้หมดนี่หลายร้อยนะเนี่ยแต่แก
โหยเนี่ยมาเยี่ยมบ้านทรายทองไม่ได้หรอกค่ะต้องมาแต่งตัวเป็นคอนเซปต์ตามนี้
สวน
ค่ะงงชิบเป่งมันเปลี่ยนทุกจังหวะเลยเผลอมันเปลี่ยนเผลอมันเปลี่ยนเลยเนี่ย
ค่ะ
มันเยอะนะพี่นะมันเยอะอุตส่าห์หนีจากสถานีมาแล้วนะ
มายากลมาไม่รู้ เด็กๆคุณดราม่าไหม
มาก
เช่น
ถ้าถามแม่นะประตูห้องนี้เคยปิดล็อกตัวเองด้วย
ห้องไหนห้องนี้
นี่ปิดล็อกตัวเองคือทะเลาะ
ขังตัวเองเหรอคะ
กับพี่เสร็จแล้วห้องนี้ส่วนมากจะเป็นห้องเสื้อผ้านู่นนี่นั่นแต่ก่อนนะห้องสมัยแต่งตัวปัดหน้าแปรงฟันนู่นนี่นั่นมียาสีฟันอยู่ทะเลาะกับพี่โมโห
ห้องเก็บของ
ในเมื่อทะเลาะกันก็ไม่ต้องมีใครต้องเข้าห้องนี้อีก
เราก็ล็อกอยู่
ล็อกห้องเลยพี่ ทุกคนต้องแปรงฟันอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า เข้าใจไหมแล้วเราล็อกตัวเองอยู่ในห้อง ทุกคนนะเปิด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 สุดท้ายไม่เปิด พังประตูเข้าไป
ทุกคนต้องพังประตูเข้าไป
ไปง้อพี่เลย
ฮะ
ทุกคนเดินมาง้อ
ไม่พังประตูเข้าไปแล้วเดินหยิบยาสีฟันกับสบู่ทุกอย่างไปหมดเลย
แล้วแก ก็ยืนโมโหอยู่
ไม่นั่งเลยนั่งนี้พี่ แล้วไม่มีใครสนใจเดินผ่านเราไปเฉยเลยเดินผ่านแบบ ทำไมไม่มีใครสนใจวะ
อนุวัฒน์เรารู้แล้วอนุวัฒน์เป็นเด็กมีปัญหานะ
ไม่รู้
เรารู้ว่า
เป็นลูกคนเล็กเอาแต่ใจเอาแต่ใจเคยคิดฆ่าตัวตายด้วยพี่
เด็กๆนะ
เด็กๆคิดแต่ก่อนจะมียายคนหนึ่งชื่อคุณยายอองเลี้ยงทีนี้ไม่มีใครสนใจแล้วไม่รู้ทะเลาะเรื่องอะไรไม่รู้อะ ตาย
สักกี่ขวบเด็กสักกี่ขวบ
ไม่รู้จำไม่ได้พี่แต่จำความได้แล้วล่ะตายต้องตายไม่อยู่แล้ว
ฉันต้องตาย
จากบ้านหลังนี้พี่วิ่งออกไปหน้าปากทางอ่ะพี่วิ่งออกไปแต่ตาเหลือกมาดูนะใครตามมาหรือเปล่าวะ วิ่งวิ่งวิ่งตามมาหรือเปล่า มียายอองคนเดียวที่รู้สึกว่าเขารักเรามากตายต้องตายยายใกล้มาถึงแล้วไม่ได้แล้วกูต้องโดดผลปรากฏว่า
เพราะว่าใกล้ถึงแล้ว
ใกล้ถึงแล้วไงตายต้องตายตอนนี้เหรอวะกระโดดไปจริงๆพี่กระโดดไปพุ่งเหลาลงไปเลย
จมน้ำมาเด็ก
ไม่น้ำแห้งแล้วก็ลงไปจุก แต่เหลือบมาดูยายตามมาทำไงดี ตายต่อตายต้องตายต้องตายต้องตายอย่างเงี้ยกลับมายกขนบาดเต็มหน้าเต็มตัวไปหมดเลยแล้วก็เดินกลับมากับยายสองคนแบบประมาณนี้พี่เด็กๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้บ้านสวยงามน่ารักมากเลยนะครับ
สว่างริ้งมาก
คุณภรรยาหรือคุณสามีเป็นคนเลือกสไตล์ของบ้านครับ
ก็วันที่เรามาดูเนาะแล้วเราก็ชอบกันแล้วเราก็มีอันนี้ด้วยนะคะมี moment บอกว่าเราจะเดินไปคนละทิศกันหน้าบ้านกับหลังบ้านแล้วเดินมาเจอกันตรงกลางแล้วถ้าชอบ
ซื้อเลย
เรามองตากันก็จะรู้
โอ้แล้วทำงั้นจริงป่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็มองตากันแล้วก็
เธอไปเริ่มจากหลังบ้านฉันจะเริ่มจากหน้าบ้าน
ผมเริ่มหน้าบ้าน
เหมือนกันแสดงว่ามันโอเค
เลือกออกแบบยังไงครับชอบสไตล์ขาวสะอาดน้ำตาล
เป็นปัญหาใหญ่เพราะว่าตอนคือ
ไม่นี่ผมคิดว่าคุณเลยนะเนี่ยคุณแว่นคุณสีน้ำตาล
บ้าน
เสื้อสีเนื้อ
ผมชอบอยู่มืดๆผมชอบอยู่มืดๆแต่ไม่ได้รังเกียจความสว่างแต่เต๋าว่าชอบสีขาวมากก็เลยมาเจอตรงกลาง
โอ้
พี่เบอร์จะขอ
มีการ์ตูน
เพราะว่าไว้เก็บการ์ตูนกับหนังพี่เบอร์
ไม่มีของคุณเลยเหรอการ์ตูนหนังนี่พี่เบอร์หมดเลยเหรอ
พี่เบอร์หนูมีหนังประมาณแถวนึง
เจ้าของมัน
สโลจะมีหนังประมาณแถวนึงค่ะนอกนั้นก็จะเป็นของคุณเบอร์
อ๋อคุณเป็นคนที่ขยันดูหนัง
ใช่
ฟังเพลง
ใช่ครับ
โดยไม่ออกไปที่ไหนใช้
ไม่ค่อย
ดูหนังฟังเพลงอยู่ที่บ้าน
สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่เรียกว่าเป็นรังก็แล้วกันนะครับเป็นรังของผมครับวันนี้เพชรจ้าจะพามาสำรวจนะครับว่ารังที่ซุกหัวนอนของผมเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ดีเจภูมินะครับ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกแค่อยากฝากบอกถึงเพื่อนรักว่า เวลาซื้อรถอะซื้อเป็นรถที่ใช้ได้อย่าซื้อเศษเหล็กมาถ่ายลง IG เฉยๆแนะนำว่าควรจะเอาเศษเหล็กที่บ้านขายทิ้งให้หมด แล้วก็ซื้อดีๆอย่างนี้ใช้สักคันหนึ่ง แค่คอนโดนะแต่ที่ก็ดีมันได้อยู่ใกล้ชิดกันดี คุณพ่อคุณแม่เอาไปชั้นหนึ่ง น้องชายชั้นหนึ่งพี่ชายชั้นหนึ่งผมก็ชั้นหนึ่ง แล้วก็มีชั้นส่วนรวมอีก2ชั้นนะครับ เชิญครับ สวิตช์ทุกอย่างผมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผ้าม่านไฟนะครับเครื่องเสียงทุกอย่างลิงก์กันผ่านระบบ automation หมดเลยเรากดปุ่มเดียวเลือกเอาเลยนะครับว่าอยากจะเป็น bright welcome warm welcome party mode หรือว่าอยากจะดูหนังเป็น home cinema mode กดปุ่มเดียวปั๊บมันรู้เรื่องครับอันนี้คือ welcome ก็จะเป็นไฟ 2-3 ตัวแอร์ 3-4 ตัวผ้าม่านตัวนี้เปิดตัวนั้นปิด ทำไมฮะ คนมันชอบ gadget ครับ
ดูจากประตูก็รู้นะครับว่ามันจะเข้าสู่ ขุมนรกของผมแล้วนะครับขึ้นมาเนี่ยนะครับต้องบอกว่าจะมาเจอกำแพงหมวกนะครับของเพชรจ้าก่อนเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาออกทีวีชอบใส่สูทนะครับแต่ชีวิตจริงเนี่ยเข้าฟิตเนสหรือว่าไปกินก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยชอบใส่เสื้อกล้ามกางเกงขาสั้นกางเกงวอร์มแล้วก็ใส่หมวกเพราะว่าขี้เกียจเซ็ตผม
ส่วนคอลเลกชันรองเท้าเนี่ยมันก็มีที่มาที่ไปของมันเหมือนกันครับจำได้ว่าตอนที่เข้าวงการใหม่ๆตอนนั้นอกหัก แล้วก็ไอ้เพชรจ้าเนี่ยชวนไปซื้อช้อปปิ้งกันที่สยามสแควร์นะครับแล้วตัวผมเป็นคนที่ไม่แต่งตัวเลย ใส่กางเกงทหารตัวหนึ่ง เสื้อยืดสีขาวตัวหนึ่งใส่อย่างนี้มาหลายปีมาก วันนั้นเนี่ยเพชรจ้ามันชี้รองเท้าคู่นี้ครับ นี่เป็นคู่แรกของผม บอกเฮ้ยผม คู่นี้สวยลองดู เราไม่ได้คนแต่งตัวแรงไงแล้วก็เอ้ยไม่เอาไม่กล้าใส่ สุดท้ายเฮ้ยอกหักทีต้องลองเปลี่ยนแปลงตัวเองหลังจากนั้นครับ Nike Air Force ทุกรุ่นผมซื้อหมดนั่นแหละครับจุดประกายอันนี้ก็ต้องให้ความดีความชอบกับเพื่อนรัก Thank you นะเพื่อนจ้าจุ๊บจุ๊บ
ตื่นเต้นมากเพราะไม่เคยเปิดบ้านให้ใครดูเลย
นี่ไงสวยมาก
พี่คะประโยคแรกที่เข้ามาต้อนรับคืออะไรรู้ไหมเชียร์พี่จำได้ทุกชิ้นนะว่าของที่วางตรงไหนไปบ้าง
คือ
ถ้าขโมยอะไรกลับไปพี่รู้ทุกชิ้นนะ
ไม่ของน่ารักหมดเลยจริงๆพี่ดู
มีแนวหนึ่งที่หนูแบบไปเจอในหนังสือในร้าน แล้วก็ชอบมากเขาเรียกว่า shabby chic Shabby chic เนี่ยก็จะเป็นแนวที่ใช้โรงนาทำแบบรีสอร์ททางโรงแรม แล้วก็ซื้อเฟอร์นิเจอร์เก่าๆที่มันจะมีเอกลักษณ์ที่มันเฟอร์นิเจอร์มันจะขาวๆถลอกๆเอาไปใส่ในโรงนาอีกที เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความดิบ แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ที่ดูไม่ค่อย ไม่ค่อยเรียบร้อย
อย่างไม้อย่างนี้ก็คือจะทำให้
ใช่
เป็นลายๆ
ก็ให้เขาทำสีขาวแล้วก็เป็นเหมือนแบบ
ขัด
ไม่เรียบร้อยอย่างเงี้ยเหรอ
เอาไม้ปิด
จริง ๆ อันนี้เป็นปูนค่ะเป็นคานปูนแล้วก็เอาไม้แปะ เพราะว่าหนูไม่อยากให้เพดานมันเตี้ยก็เลยทำเป็นเหมือนร่องเข้าไป แล้วก็ห้อยโคมไฟที่เราชอบอย่างเงี้ยหนูเป็นคนไม่ค่อยซื้อพวก
อันนี้น่ารัก
เสื้อผ้าหรือเครื่องสำอางหรืออะไรหนูก็จะซื้อแต่ของแต่งบ้านคือก็อย่างเช่นพวกชามอะค่ะพี่
เฮ้ย
แต่ลกนิดนึงนะคะ
เฮ้ยเรียบร้อย
ไม่มันมาอย่างนี้หรือเราไปสั่งเขาทำเองไง
สั่งทำค่ะ ตู้นี้เป็นตู้บิวค่ะ แล้วก็เนี่ยได้แขวนเป็นคู่
เพิ่มจำนวนรองเท้าในตู้ได้เยอะมาก คุณเป็นแบบมนุษย์เจ้าหญิงน้อยมากเลยอ่ะดูตู้เสื้อผ้าเขาใช้แบบว่าเป็นผ้าม่านลูกไม้
หนูเคยทำเป็นบานแบบ
เฮ้ยผมว่านี่ work
เตียงนี้เป็นเตียงใหม่ บ้านหนูถือหนูก็จะทำเตียงใหม่ สั่งเขาทำขึ้นมา
น่ารักแล้วดิแบบ
สำหรับคำถามที่ผมโดนถามบ่อยที่สุดนะครับ ก็คือคำถามเรื่องความรักครับ ชอบถามว่าเป็นยังไงบ้างความรักไปถึงไหนแล้ว ตอนนี้ก็ สำหรับ น้องที่คุยกันอยู่นะครับ ก็คงรู้ว่าเป็นใครเนาะ ก็คุยอยู่คนเดียวครับนะครับ ก็ไม่ได้คุยกับใครก็ได้เจอบ้างพี่เวียเล่นไลน์เป็นก็ไลน์บ้างมี ID ไลน์อะไรเงี้ยครับ ก็ถือว่าเรื่อยๆครับ ก็ปีหน้าก็ คงได้เจอกันมากขึ้นเพราะปีนี้ ละครของทั้งคู่ค่อนข้างเยอะก็ยังไงอัปเดตกันเรื่อยๆครับ
อันนี้ รายการที่นี่หมอชิตนะฮะ วันนี้มา ทำไมความรัก ตอนนี้ก็ เป็นยังไงมั่งผมรักแมว
สำหรับคำถามที่ถูกถามบ่อยที่สุดเมื่อปีที่แล้วที่ผ่านมานะครับ ก็คือคำถาม พุทธครับสถานะเป็นยังไงครับ สถานะเหรอครับ เดี๋ยวเจอกันคราวหน้าค่อยตอบนะครับผม สวัสดีครับ ผิดหวังกันดิ
อากาศที่นี่ดีมากนะฮะ
เล่าวันเกิดเล่าวันเล่ามาไม่ธรรมดาแล้วนุ่น
คืออะไร
ว่าเป็นวันนั้นเป็นวันเกิดของผม
นั่นไงเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
นั่ง
บอกแล้วว่ากำเนิดกุมารเนี่ยไม่ธรรมดา
เรื่องนี้ไม่ได้บอกว่าจะคุยในรายการเลยอ่ะแล้วแต่หนูเชิญ
วันหนึ่งเป็นวันเกิดของคุณหมอคนนี้
อ่าฮะค่ะ
แล้ว
ก็เอาเป็นว่าน้องเขาเกิดกันวันเกิดของผม
แล้วคุณไปเที่ยว
เราไปที่
เรือดำน้ำ
เราไปดำน้ำกันที่ประเทศเซเชล
แหมได้เรื่องบอกพี่ชายบอกทุกอย่าง
พลาดแล้วพลาดแล้ว
ใครผมใคร
จ้า
แล้วก็ไปที่
บอกยันวันปฏิสนธิโอเค
เราก็ไปดำน้ำกันนู่นนี่แล้วก็เราก็มีวันเกิดเขาก็จัดวันเกิดให้ ก็สรุปว่าน้องเขาก็เกิดวันนั้น เพราะว่าใน วันเพราะเรามานั่งไล่นับว่า ไม่มี
บนเรือบนเรือ บนเรือ บนเรือบนเรือ
เขาเรียกว่าอะไรนะผู้หญิงมีรอบประจำเดือนรอบสุดท้ายเมื่อไหร่แล้วก็มานั่งดูกันเพราะคุณหมอเขาต้องถามว่าน้องเขาเกิดวันไหนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ก็ให้เป็นของขวัญ
ก็คือวันเดียวกับพ่อวันเกิดคุณพ่อเขาพอดี
เป็นวันดี
เป็นวันดีของทั้งครอบครัวเขาล่ะ
ค่ะ
เจอเลยไหมตรวจอันแรกเจอเลยไหม
เจอเลยก็คือแบบวางกล่องไว้ตรงนั้นเลยตรงห้องน้ำเพราะว่านึกในใจก็ก็เดี๋ยวก็ตรวจขำๆแล้วกันเพราะอีนี่เดี๋ยวมันจะหมดอายุละเราซื้อมาได้สักพักแล้วก็ ซื้อมาตรวจฉี่
ดู
เฮ้ยคือยังแบบกำลังงัวเงียด้วยไงคือมันไม่หลับแล้วมันก็เหนื่อยมากก็เพลียเฮ้ยบวกแปลว่าอะไรวะเอากล่องมาหยิบดู บวกวิ่งไปหาหมอหมอตื่นหมอก็ตื่นฮะ อะไรนะไอท้อง
ระหว่างที่รู้ตอนแรกๆว่าจะต้องว่าท้องเนี่ยเขาเล่นคอนเสิร์ตไง
แล้วฮาก็พูดกับลูกตลอดเวลาบอกว่าเนี่ยคือความสุขที่สุดของแม่ และหนูก็เป็นความสุขที่สุด ครั้งยิ่งใหญ่ของแม่เช่นเดียวกันขอให้แม่ได้ทำครั้งเนี้ยแบบสุดๆแล้วหนูก็ดูอยู่ไปกับคุณแม่ด้วย
เห็นบอกเป็นคนที่รักหวานแหววมากเก็บรักษาจนทุกวันนี้จริงป่ะ
ครับ
ว่า เก็บรักษาสิ่งที่เป็นทำให้คุณ
ติดต่อกันนะเวลาไม่เจอมันคือติดต่อกันใช่ไหม
ใช่
ก็เมื่อก่อนก็จะมีแบบการ์ดโฟนเนอะเจนนี่มีเพจนี่
นี่
อ๋ออยู่ในกระเป๋านี่เหรอ
หยิบไปดูพี่
คือคุณเก็บไว้จนทุกวันนี้เลย
ใช่ครับเราก็เก็บไว้
เฮ้ยยังเก็บเหรอ
ผมเชื่อว่าชักออกมาท่านผู้ชมหลายท่านบอกอะไรอ่ะ เชื่อว่า
ใช่
ในโลกสมัยใหม่อะไรอ่ะใช้ยังไง
ทุกวันนี้มันยังมีไหม
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วครับ
เอาไม่มีแล้วเก็บไว้ไหม
ของเขา
เดี๋ยวอะไรอ่ะอะไรอ่ะพับหัวใจ
วิ่งแล้วแบบ อะไรอ่ะ
อันนี้ก็เป็นแบบหัวใจ
ไม่
อันนี้ใครพับ
หนูพับเองค่ะคือปกติเราจะไม่ค่อยได้เจอกันก็วันไหนที่แบบไม่ได้เจอก็จะเขียนโน้ตแล้วก็จะพับ ทุกวันวันละอันอะไรเงี้ยค่ะที่ไม่ได้เจอเขา
สมมติว่าวันโอ้จะไปเจอเดือนหนึ่งพับ30 อันเหรอ
ใช่ค่ะแล้วก็พอเจอเขาทีก็ให้เขา
ชีวิตแกน่าไปทำหนังเลย
เฮ้ย ท่านผู้ชมรู้จักไหมนี่คืออะไร ที่บ้านขายหรืออะไรครับทำไมต้อง
ไม่ใช่ค่ะอันนี้คือเป็นการ์ดโฟนตอนที่
คือโทรศัพท์จากหยอดเหรียญประเทศเราก็เริ่มมีทันสมัยขึ้นคือซื้อเป็นการ์ดแต่ไปเสียบกับโทรศัพท์
ใช่
สาธารณะ
อันนี้จะโทรที่หน้าโรงเรียนแล้วโทรหา เวลาเลิกเรียนใช่เป็นช่วงไหนที่ผมทำงานนะครับ
คุณเดี๋ยวคุณโทรกันขนาดนี้เลยเหรอ
100 บาท
เพราะตอนนั้นโทรเข้ามือถือมันแพง
อะไร คนลุก อะไรชอบจังเลยอะไรที่เขาไม่ให้อ่านแล้ว
ปี
40 เดือน 6 วันที่ 27 40 ปีนี้58 18 ปีโอ้โหนี่18
เขียนว่าอะไรเขียนว่าอะไร เขาเขียนไหม
ฉันรู้สึกเหงามากๆเวลาเธอไปถ่ายละครไกลๆมันรู้สึกเหมือนมีอะไรขาดหายไปวงเล็บรู้หรือเปล่าจ๊ะ แต่ไม่เป็นไรหรอกที่รักอยากให้รู้ไวเขียนผิดด้วยนะไว้ไม่มีไม่โทรไวอยากให้รู้ไวนะ ว่ารักมากๆและเป็นห่วงมากๆรู้แล้วนะว่าลายมือไม่สวย
เขาเขียนภาษาไทยไม่เก่ง
เขาเขียนภาษาไทยไม่เก่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ดูแล้วทุกคนทางรายการด้วยนะคะ
วันนี้นะครับเราก็เอาลูกสาวของเราเนี่ยมาฝากเนื้อฝากตัวกับแฟนรายการที่นี่หมอชิตแล้วก็พี่ดูด้วย
ใช่ค่ะคราวที่แล้วเจอกันตอนยังอยู่ในท้องอยู่นะคะ
ตอนนี้ก็5 เดือนแล้ว
ใช่เร็วมาก
ให้เห็นหน้าเห็นตากันแล้วก็ในปีใหม่นี้นะครับเราสองคนนะครับก็อยากให้ทุกๆคนนะครับมีความสุขมากๆมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ถ้ามีโอกาสเนี่ยก็เดี๋ยวจะเอาน้องมา ให้ติดตามเรื่อยๆนะครับฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ติงติงตะละลิติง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 ขอใจสักติงติงสักสองติงหรือสามติง
จากบทเพลงหนึ่งเดียวคนนี้ เป็นใคร